สวัสดีนะคะเพื่อนๆทางโซเชียลทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ โค้ชเกรซอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของ เริ่มต้นนะคะทิศทางสู่ความสำเร็จนะคะ First Direction นะคะ ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ Big Boss พอนะคะวรัตพลวรัตวรกุลนะคะที่มาให้ ความรู้ดีๆเนาะเอา คลิปวิดีโอนะคะที่มาเผยแพร่เนาะต้องขอบคุณ Big Boss มากๆนะคะ สำหรับความสำเร็จที่เราต้องการนะคะเรา need หรือเรา want เนาะอันนี้เราต้องคุยกับตัวเองให้จบนะคะแล้วก็ทำแบบฟ้าถล่มดินทลายนะคะก็คือไม่มีขอบเขตในการลงมือทำเนาะอยากได้หลักล้านนะคะเราก็ต้องมีปัญหาหลักล้านแน่นอนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของ คุณนะคะจะสำเร็จในท่ามกลางปัญหาแน่ๆนะคะในเรื่องนี้เนาะเจอปัญหาแก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อนะคะในที่สุดก็จะเกิดผลลัพธ์นะคะแล้วก็เราก็ต้องยืนหยัดนะคะให้ลูกๆของเราให้ได้นะคะ ค่ะสำหรับ direction ข้อแรกนะคะก็จะเป็นคุยกับตัวเองให้จบมันจะสำเร็จ ในท่ามกลางปัญหาแน่นอนตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใน 5 ปีนะคะที่เรานะคะเอาจริงในธุรกิจ ออนไลน์นะคะก็คือเราจะบ่มเพาะนิสัยเนาะอันนี้ก็คือไม่ได้ขายฝันแต่อย่างใดนะคะขนาดเราทำงานประจำมาเป็น10 ปีนะคะเรายัง ไม่สำเร็จเนาะสำเร็จก็เล็กน้อยนะคะแต่เรามาเอาจริงเอาจังในธุรกิจออนไลน์นะคะ5 ปีนะคะกับการลงมือทำเนาะเลือกบริษัทที่ใช่แล้วก็มีความมั่นคงสูงนะคะตัวนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย